เมื่อ ยี่สิบสาม ล้านปีที่แล้วเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตที่ปกครองพื้นทะเลอยู่สิ่งมีชีวิตนั้นมีชื่อว่าเมกาโลดอน ผมจำได้ผมมีหลักฐาน เมื่อ ยี่สิบสาม ล้านปีที่แล้วเนี่ยผมเป็นแบคทีเรียในปากมัน ผมกลับชาติมาเกิดใหม่แล้วกลายเป็นคน หยอกหยอกหยอกชาติที่แล้วมีจริงไหมใครจำเรื่องชาติที่แล้วได้จริงๆคอมเมนต์มาดิ เมกาโลดอนสิ่งมีชีวิตยักษ์ใหญ่ไซส์บิ๊กเบิ้มมีขนาด สิบสองถึงสิบแปด เมตรน้ำหนัก ห้าสิบถึงเจ็ดสิบห้า ตันใหญ่มาก สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่นเมกาโลดอนให้ทุกคนดูแล้วกัน ข้อมูลในเกมเนี่ยบอกว่าขนาดเท่าบ้านเลยฟันคมจะมีเลือดอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบห้า เมกาโลดอนตัวนี้จะยาว สิบสี่จุดห้า เมตรส่วนไอ้ตรงอันแรกเนี้ยไม่รู้อีทเรือกับระเบิดเหรอว้าวซื้อเลย เรียบร้อยเดี๋ยวไปดูเมกาโลดอนแบบกากๆกันก่อนว่ามันจะกากแค่ไหนว้าวล่วงลงมาเรียบร้อยตอนนี้ก็แบบแดกอะไรไปเรื่อยนะมีวาร์ปด้วยยังไม่เข้าเอาเข้าเสย ว้าวเอาล่วงมาตรงไหนวะเนี่ยเออแดกคนไปเลยอะไรเนี่ยผมมาอยู่ที่ไหนเออแดกเพชรได้โอเค เฮ้ยชึบอุ้ยตัวใหญ่ขึ้นแล้วว่ะใหญ่มาก เนี่ยดูดิเทียบกับคนน่ะคือถ้าคนโดนเมกาโลดอนแดกเนี่ยคือแบบไปเลยไม่ต้องเคี้ยวซะมั้ง งำงำก็คือแบบตายเลยอ่ะโอ้ยตัวใหญ่จริงเถื่อนจริงเมกาโลดอนสายเถื่อนขนาดแบบแค่เลเวลหนึ่งนะเนี่ยเมื่อเมกาโลดอนมาอยู่ในยุคสมัยปัจจุบันทุกสรรพชีวิตในทะเลปัจจุบันจะต้องโดนล่าภายใต้คมเขี้ยวของเมกาโลดอน แมว ลงมาสิเออ ชึบชึบชึบได้เพชรอีกแล้วฉลามไซส์ปัจจุบันนี่คือแบบเป็นปลาทองไปเลยอ่ะไม่จำเป็นต้องเคี้ยวอ้าปากก็แดกได้แงม โอ้ยอะไรวะเนี่ยโอเคเมื่อกี้โดนอะไรก็ไม่รู้เหมือนว่ามันจะเป็นฉลามที่หลุดมาจากห้องทดลองหรือเปล่าไม่รู้นะผมก็ไม่รู้ผมก็พูดไปเรื่อยขนาดแบบอันนี้เป็นฉลามแบบกากๆนะเนี่ยปึ๊บพุ่งไงวะโอเคถ้าจะพุ่งจะต้องกดสองจุดมันจะเป็นการพุ่งเว้ยเฮ้ยเออเป็นไงเราเรือโดนแดกไปเด้ มับกินคนไปเออกินเรือไปกินเรือไปโอเคกินเรือไป ชึบเอาตันแล้วเหรอ ทำไมทางมันแคบจังเลยอ่ะ เฮ้ยเมื่อกี้แดกอะไรเออแดกเพชรอีกแล้วงับงับทางไม่ได้ตันเว้ยแต่ว่ามันสามารถลงมาระเบิดเอาแดกไปแล้วเหรอ โอเคจะพูดว่าแต่ว่าทางเนี่ยมันสามารถแบบดำน้ำลงมาด้านล่างได้เว้ยไม่ตันแต่ว่าต้องดำน้ำไปเรื่อยๆอ้าวตันตันแล้วเหรอไว้ทางสั้นน่ะเออกินให้หมดเลยอ๋ออ๋ออ๋อเดี๋ยวเดี๋ยว แกเป็นใคร แกคืออุงอุงเหรอเกินไปแล้วเป็นแค่อุงอุงจะมาสู้กับเมกาโลดอนเลเวลหนึ่งได้อย่างไรตอนนี้ผมมีชีวิตรอดมาแล้วสองนาทีกว่าเออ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 โอเค ระเบิดอ่ะ Shark Attack ฮัลโหลเอาเจ๊งแน่เป็นแค่ลูกหลานของข้าริอาจมาต่อต้านข้าอย่างนั้นลือ ลือ ลือเออ เห็นอยู่แล้วว่าเมื่อกี้แบบมันเป็นทางแบบน่าจะให้มงชนได้ เออแดกเนื้อมา ระเบิดเออกี่ระเบิดได้อะครับผมปั๊บปั๊บอะไรวะเนี่ยโอ้โอ้โอ้เป็นไงโอ้คมเขี้ยวเดียวเท่านั้นบอกเลยอย่างเถื่อนลงมาด้านล่างไม่มีอะไรเลย มับมับเนื้ออะไรวะเหมือนว่าจะอยู่ในแพ็ค ไอ้พวกมนุษย์เฮงจวยทำท้องทะเลแปดเปื้อน ท้องทะเลแห่งนี้น่ะจะต้องเปื้อนไปด้วยขี้ด้วยเยี่ยวของข้า พลาสติกน่ะโสโครกขี้กับเยี่ยวของข้าน่ะสะอาด เหมาะสมกับท้องทะเลแห่งนี้ เอ้ยไปไหนอะเอ้า โผล่มานี่เสยอ๋อถ้าจะวาร์ปเนี่ยมันจะมีเวลาจำกัดอ๋อโอเคโอเคโอเคเออเออแดกระเบิดได้แล้วก็แดกเรือได้ครับผมขึ้นมาบนฝั่งแล้วก็งำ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 เมกาโลดอนสไลด์จ้า โอเค บอกเลยไม่สามารถหาเมกาโลดอนสไลด์ได้ตามแบบร้านชาบูทั่วไป อยากเจอเมกาโลดอนสไลด์น้ำจิ้มอร่อยอร่อยแล้วก็ต้องมาที่นี่เท่านั้น เฮ้ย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 ฉลามบินได้ นี่มันจะเกินไปแล้วนะเออแดกได้แล้วใช่ไหมน่าจะใช่เขาตกอะไรวะ อ๋ออยากดูฉลาม ดำน้ำดูฉลามเหรอเอ้ามา แตกไปดิกงดูฉลามในปัจจุบันถ้าเจอเข้ากับเมกาโลดอนก็คือจอดเลยแง้มเขาให้เอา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 เลือดจะหมดทำไมวะ คือถ้าเกิดว่ายิ่งอยู่นานเลือดมันจะแบบยิ่งลดเร็วเหรอ ดูดิ เลือดแบบไหลเร็วมาก เมื่อกี้แดกฟักทองได้เสียชาติเกิดหมดฉลามที่ไหนเขาแดกพืชฮะฉลามจะต้องแดกฟักทองเจอ toxic เจอ toxic ในสังคมเกมก็เยอะพอแล้วนี่ยังจะต้องมาเจอ toxic ที่ใต้ท้องทะเลอีกโลกใบนี้ช่างโหดร้ายสังคมช่างป่าเถื่อนเรืออะไรวะ เรือเดินทะเลธรรมดาเหรอฮึโอ้ว้าวบินไปแล้วจ้า โอ้เป็นแบบไอ้นี้เว้ยที่พุ่งเอาไปจ้า เฮลิคอปเตอร์เออเออเรียบร้อย เอาเดี๋ยวนี้หน่อยแน่เดี๋ยวนี้มันขี่ฉลามกันแล้วเหรอป่าเถื่อนเกินไปแล้วปลาอย่างเรารับไม่ได้ ดำน้ำลงมาไอ้ฉลามกระจอกกล้ามากัดหางผมเหรอ เออ เออ จะไปไหนฮะเรือดำน้ำ เรือดำน้ำประเทศไทยหรือเปล่าโอ้ตายกู แดกไม่ได้อ่ะอ่าได้เงินมา ห้าพันหกร้อย Shark Vortex มันจะดึงศัตรูเข้ามาจัดมาแสนสองมับเข้าให้เรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปดูฉลามแบบไม่กากกันซึ่งตอนนี้ฉลามของผมเนี่ยพลังกัด speed boost maximum เรียบร้อยเลือดก็ตามนี้ขนาดก็ตามนี้เรียบร้อยลงมาแล้วแล้วจะใช้พลังการดึงอย่างไร เปิด map ดูได้ซึ่ง map นี้ก็จะมี warp เออ map กว้างอยู่นะกว้าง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  มีประตู dungeon ด้วยเหรอแล้วมันจะดึงศัตรูยังไงวะ ฮัลโหลงำกินฟักทองไปเหมือนว่าฟักทองเนี่ยจะเป็นอีเวนต์ล่าสุด ให้อะไรก็ยังไม่รู้จำไม่ได้ใครอยากคอมเมนต์มาว่าฟักทองมันให้อะไรก็คอมเมนต์มาบอกได้นะเฮ้ยอันนี้คือพลังดูดเหรอ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเป็นท่าไม่ตายเหรอโอ้ ชึบอะไรวะเนี่ยโอ้เจอแต่ตัวประหลาดประหลาดฉลามอะไรเนี่ยโอ้กินเรียบร้อยอ่า double kill ไปเด้เฮ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเออดูดได้ปะเฮ้ยรอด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 อย่าคิดว่าจะรอดไม่ไม่ ไม่ ไม่ ไม่เอาเดี๋ยวแล้วทำไมพวกแกไม่ขึ้นเรือ เอาแล้วนี่ผมจะลอยไปไหนวะเนี่ยเอาโดนปั่นเอา เอา ล่วงลงมาตายเลยปืนเลเซอร์ stun เหยื่อจากระยะไกลจัดมา เรียบร้อยโอ้ยเดี๋ยวเถื่อนเกินเอ้ยเลือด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 จะหมดเลือดจะหมดเออกินระเบิดไป โอเคแมวน้ำก็อย่าได้ปล่อย มาทำตัวน่ารักอะไรแถวนี้ฮะทำตัวน่ารักแบบนี้ฉลามน่าชอบงับคุณ เออกินอะไรไปวะหอเอียงเหรอ โอเค เฮ้ยชึบ ราย เออโอ้ยเจอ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 เอามาปะละมาปะละบวกได้นะบวกได้นะบวกได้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  big boss ผมคือบอสครับ บอสมันก็เป็นแค่คำให้เกียรติอย่าจับผมเข้าคุกเลยผมก็เป็นแค่ลูกจ้าง วู้ แล้วก็ลงมาเอาติดแง่งเอาเวรกรรมเฮ้ยโอเค ว้าวเจอฉลามบินก็มาได้นะฮือเฮ้ยเจอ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 ฉลามไฟฟ้า double kill โอ้เจออีกแล้วเจออีกแล้วอย่างเถื่อนโอ้มาดิก็มาก็มาฮือฮืออลิเก่ายิงมันยิงมันยิงตัวเล็กไปเหรอน่าจะตัวเล็กไปก็เลยแบบสู้มันไม่ได้สู้ได้แค่แบบตัวเล็กๆเจ็บปวดแถวนี้มี warp หรือเปล่าโอ้สู้มันสู้มันสู้มันเร็ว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  ยิงเรียบร้อยสวยเจอทูน่ากินไปดีครับผม จุด warp อยู่ตรงไหนเนี่ย ปั๊บผมมาไหนวะเนี่ยโอ้โหอยู่แถวป้ายเนี่ยแหละจุด warp อ่ะใช่เจอยานอวกาศด้วยเออใช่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 มีมนุษย์ต่างดาวมาที่โลกใบนี้เข้าดิเข้าโอเค ก็มาดิก็มาดิก็มาดิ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  ไม่โหดจริงอย่าหือกับพี่ไอ้น้องพี่เนี่ยมันเป็นฉลามตั้งแต่สมัยยุคดึกดำบรรพ์ฉลามตัวขนาดพี่เนี่ยปลาวงปลาวานเนี่ยบอกเลยไม่รอด เออเอา กลับมาเสย อีหยังวะจะเอาก็มา อยากเกิดก็เปิดมาเปิดมาเรียบร้อยปืนนี้มันจะสตันศัตรูจากระยะไกลคำถามคือมันจำเป็นไหมอะ เพราะว่าฉลามผมเนี่ยมันก็แบบกินเหยื่อได้อยู่แล้วอะเออจำเป็นเหรอวะแล้วส่วนใหญ่ศัตรูมันก็หนีไม่พ้นอยู่แล้วเอาติดแง่งเวรกรรมโอเค ชึบเจอเพชรจ้า อาชึบกินระเบิดไปจ้าเจอฉลามจ้าโอ้ โหโหโหอะไรอะไรอะไรโอ้โอ้โดนลุมโอ้ไอไอพวกขี้ขาดเออคืนชีพแม่งเลยก็มาดิก็มาดิก็มาดิสู้มันไม่ได้อ่ะ เออ น่าจะแบบกระจอกกว่ามันก็เลยสู้มันไม่ได้เจอเรือดำน้ำอีกแล้วไม่ไหวอ่ะเออเมื่อกี้แดกฉลามอะไรไปก็ไม่รู้เออ หนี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 เจอไฟ โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god ว้ายอ้าวเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ